อิงฟ้าเปิดใจ ภูมิใจทำเต็มที่แล้ว หลังคว้ารองอันดับหนึ่ง มิสแกรนด์อินเตอร์ สองพันยี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การประกวดรอบไฟนอล Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง พร้อมฉลองครบรอบ สิบ ปี ก้าวสู่ปีที่ สิบเอ็ด ณ กรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย ผลการประกวดผู้คว้ารางวัลมงกุฎ Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง คือ อิซาเบลลา เมนิน มิสแกรนด์บราซิล ส่วนรองอันดับที่หนึ่ง คืออิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ โดยทางอิงฟ้าวราหะเปิดใจหลังประกวดว่าไม่ว่าใครได้ตำแหน่งนี้ไปก็ทำให้เต็มที่ เพราะเราก็ทำสุดความสามารถแล้ว และบราซิลก็เหมาะสมมากที่จะได้ตำแหน่งมิสแกรนด์อินเตอร์
ทำเต็มที่ที่สุดแล้วในทุกๆรอบอะนะคะ ก็หวังว่าแบบจริงๆ ก็อยากให้ทุกคนภูมิใจแล้วก็มีความสุขในในการดูประการประกวด Miss Grand แล้วหนูก็เชื่อว่าทุกอย่างมันก็คือยุติธรรมแล้วในการตัดสินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวหนูเองก็ถือว่าทำเต็มที่ที่สุดภูมิใจที่สุด
วินาทีนั้นพี่เห็นอิงฟ้าตอนจับมืออิงฟ้าพยายามแบบหายใจเข้าออกมากๆมันเหมือนจะเป็นลม
คือจริงๆ ตอนอย่างที่หนูบอกว่าตอนที่อยู่หลังเวที top five ก็คือเราแบบจะเป็นลมเพราะว่าเหมือนแบบเราตื่นเต้นมากๆอะไรเงี้ยค่ะ ตอนที่จับมือก็คือเหมือนหูหนูดับแล้วอะณตอนนั้นก็คือไม่ใครก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเป็นเราก็ก็คงดีอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเขาก็เหมาะสมเช่นเดียวกัน
อืม กลัวที่จะวูบไหมคะ <laughs>
กลัวเหมือนกันค่ะกลัวเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าเป็นไทยแลนด์อะไรเงี้ยก็คงแบบอาจจะแบบนิดนึงนิดนึงค่ะ
อืม อืม ในใจอะนึก นึกอะไรบ้างครับตอนนั้น วินาทีนั้น
ณวินาทีนั้น
ความรู้สึกหนูเหมือนตอนที่จับมือไฮดี้เลย หนูว่ามันแบบสมเหตุสมผลที่สุดแล้วอะไรเงี้ย คือถ้าเขาได้เป็น Miss Grand International เราก็ดีใจด้วย แล้วเพราะว่าเขาก็แบบเหมาะสม ถ้าเป็นเราเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่อะไรเงี้ย เพราะเราก็สู้สุดเหมือนกัน คิดในใจแค่นั้นเลยค่ะ
ในใจก็แอบหวังลึกๆอยู่ใช่ไหมคะอิงฟ้า
โอ้ก็หวังหวังค่ะ ก็หวังให้แบบเป็นไทยแลนด์อะไรอย่างเงี้ยใช่ เพราะว่ามันสิบปีมิสแกรนด์แล้วตัวเราเองเราก็มั่นใจว่าเฮ้ยเราเราก็ทำดีทุกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็แอบหวัง
บอกแฟนๆหน่อยวันนี้ทุกคนรวมใจกันเชียร์อิงฟ้าที่แบบที่ประเทศไทยเยอะมาก
ก็อยากขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจเลยค่ะ หนูก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็
ตอนอยู่บนเวทีได้ยินเสียงแฟนคลับไทยแบบกระหึ่ม
ได้ยินได้ยินใช่ค่ะ ได้ยินมันก็ทำให้เราแบบมันมัน impact มากทำให้เรายิ่งฮึกเหิมอะไรเงี้ยค่ะ ใช่
วันนี้ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเองมามันเป็นยังไงบ้างรู้สึกโล่งไหม
โล่งนะคะ เพราะว่าตลอดตั้งแต่เราได้ตำแหน่ง Miss Grand Thailand มาอะไรเงี้ย มันก็โดนคำดูถูกบูลลี่ต่างๆ เยอะมากๆ แต่วันนี้เราก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า จริง ๆ คนไทยเรามันไม่จำเป็นจะต้องกลัวแบบลาตินเสมอไป มันอยู่ที่แบบว่าเราจะ present เรายังไง แล้ววันนี้เราก็มาถึงจุดที่แบบว่าจับมือได้ มันก็คือที่สุดแล้ว
หลังจากนี้ต้องพร้อมออกงานทั้งในทั้งต่างประเทศเราจะงานหนักมากๆมากๆมาก
ก็พร้อมก็พร้อมค่ะ เพราะว่าเราเตรียมใจไว้แล้วตั้งแต่เราเข้าประกวดอะไรเงี้ยเพราะเขาก็จะบอกเสมอว่า ถ้าใครที่ได้ top สิบอะไรเงี้ยก็ต้องเตรียมเตรียมแบบพร้อมใช้เนอะอะไรเงี้ยใช่ แล้วก็ดีใจที่แบบเพื่อนๆทุกคนได้ไปประเทศไทยเราด้วย ก็หวังว่าทุกคนจะแบบให้การต้อนรับ
อ่า พร้อมดูแลไหมคะ
เขาดูแลก็เป็นเจ้าภาพที่ดีเอ
พร้อมพร้อมแน่นอนค่ะ
อ
ใช่ แล้วเดี๋ยวเดือนธันวาก็จะมีหมอลำเดี๋ยว
อย่างที่ อืม
อ่า
จะพาไป
แสดงว่าสาวๆจะต้องไปอย่างนี้เหรอ
ก็รอลุ้นดูค่ะว่าจะได้ไปหรือเปล่า
อ่า
อืมอย่างบอสบอกว่าสิบคนปีนี้จะพาปังทุกคนเลยทั้งทีม
เราก็ ใช่ก็จะมีอาจจะมีทัวร์รอบโลกด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ว่าจะได้ไปประเทศไหนบ้าง
อืม
ใช่ค่ะ
อืม ได้รางวัลชุดประจำชาติด้วยใช่ไหมครับ
ประจำชาติ
ใช่
อ่า เป็นไงบ้างครับ
โอ้ ดีใจมาก ๆ เพราะว่ามันหลายประเทศเนาะหกสิบกว่าประเทศ
อืม
ที่ประกวดแล้วไทยแลนด์เราได้เป็นติดหนึ่งในนั้นอะไรเงี้ย เพราะว่าหนูเองหนูก็ตั้งใจ present หนุมานไทยบ็อกซิ่งอย่างสุดความสามารถแล้วแล้วก็ดีใจที่ต่างชาติหลาย
อืม
ๆ คนชื่นชอบด้วยไม่ใช่แค่แบบในไทยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็หายเหนื่อยหายเหนื่อย
การตอบคำถามภาษาอังกฤษวันนี้แบบทำได้ดีมาก
ทำได้ดีมาก
ตอนตอบคำถามรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตอนแรกหนูในใจ เอาล่ะ แบบมันตรงกับที่เราทำการบ้านมาพอดี
อื
ใช่ใช่ก็ต้องบอกว่า
ม
คือจริง ๆ หนูทำการบ้านหนักมากในหลาย ๆ รอบไม่ใช่แค่เรื่องของการตอบคำถามอย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะ พอเราได้ยินคำถามแล้วเรารู้สึกว่าแบบ โชคดีที่แบบหายเหนื่อยแล้วที่เราแบบฝึกฝนทำการบ้านของเรามา
อืม
มันตรงกับสิ่งที่เราแบบ
อืม
เราคิดไว้ซะว่าสถานการณ์บ้านเมืองของโลกอะไรเงี้ยต้องเป็นเรื่องนี้แน่นอนแล้วเป็นจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เลยได้ตอบอย่างในสิ่งที่เราอยากจะแบบพูดออกมาจากใจจริง
อืม แฟนๆชมว่าอิงฟ้าคุมสติได้ดีมากๆในการตอบคำถามในแต่ละรอบ
Kepada seluruh
ๆใช
ทั้ง
เป็นยังไงบ้าง
่
speech ทั้งตอบ
pengunjung diharapkan turun dari stage.
คำถามสติดีมาก
ก็
Kami mengkhawatirkan
เอ่อพยายามพูดทุกสิ่งหรือว่าถ้าเราเรา ท่องจำมาอย่างเดียวอะเราจะลืมถ้าเราตื่นเต้น
terjadi yang tidak diinginkan.
แต่ถ้าเราพูดออกมาจากแบบจากความรู้สึกเราอะมันก็จะแบบมี
Diharapkan boleh turun dari stage sekarang.
อ่ะสุดท้ายขอบคุณ
สติ
อ่าขอบคุณ
แฟน
ขอบคุณแฟนๆที่เชียร์เรา
ขอบคุณแฟนๆชาวไทย
ทั่วโลก
ก็อยากขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ thank you for love for support every